ครับสวัสดียามเย็นครับมาติดตามสภาพอากาศครับวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 8 นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับผลการพยากรณ์ของ Windy นะครับก็บรรยายโดยผมนะครับ Monthian Weather Xtreme นะครับก็ติดตามสภาพอากาศนะครับวันนี้สภาพอากาศตัวการที่น่าสำคัญก็คือนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับ แท็กพายุแม้ตัวพายุเองจะไม่เข้าประเทศไทยเราโดยตรงนะครับ แต่ก็ทำให้นะครับมีอิทธิพลต่อสภาพอากาศบ้านเราคือทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ และก็จะมีฝนตก เพิ่มขึ้นบริเวณประเทศไทยเรานะครับแต่ณปัจจุบันนะครับบริเวณประเทศไทยเราก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่หลายพื้นที่นะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับด้วยอิทธิพลนะครับร่องมรสุมบริเวณนะครับอ่าวเบงกอลผ่านพม่าผ่านมาภาคกลางนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคกลางเรานะครับหมุนอยู่หลายวัน 2-3 วันแล้วนะครับ ที่ทำให้ฝนตกนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับว่าเขาจะอยู่ได้กี่วันนะครับหรือพายุจะดึงขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สู่นะครับจากร่องมรสุมที่ผ่านภาคกลางนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สู่นะครับพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ก็น่าสนใจน่าติดตามนะครับสภาพอากาศ เนื่องจากว่านะครับ บริเวณภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือภาคกลางนะครับ มีไซโคลนหรือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่ปกคลุมอยู่นะครับทำให้มีฝนต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับมีน้ำท่วมนะครับ หลายพื้นที่นะครับตั้งแต่เมื่อวานวันนี้นะครับ ฝนตกหลายช่วงนะครับ สำหรับวันนี้เองนะครับก็ยังมีฝนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคเหนือด้วยนะครับภาคกลาง ทั้งภาคนะครับภาคใต้ก็ฝนลดลงนะครับ ติดตามภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ กลุ่มฝนนะครับการพัฒนาของพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับการหมุนวนนะครับ หมุนวนก็เริ่มเห็นเป็นหางพายุนะครับ ตอนที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็อาจจะเป็นแบรนด์เมฆเป็นกลมๆนะครับ ต่อไปมาติดตามกลุ่มฝนนะครับบริเวณประเทศไทยนะครับ ภาคใต้ฝนก็ลดลงแล้วนะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับ มา 2-3 วันนะครับการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกนะครับ ภาคกลางเป็นลมตะวันตก เฉียงใต้นะครับก็จะเป็นการหมุนวนแบบนี้นะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณภาคกลางนะครับดูนะครับการหมุนวนนะครับหมุนแบบนี้เลยนะครับ ก็ยังทำให้นะครับภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีคง มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ฝนที่ตกสะสมมา 2-3 วันนะครับ อาจจะมีผลกระทบได้นะครับ วันนี้ก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับนี่ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคเหนือวันนี้ก็มีนะภาคกลาง ภาคกลางทุกจังหวัดนะครับ ก็มีหนักบ้างเบาบ้างนะครับ กระจายตัวดีนะครับ เพราะว่ามีลักษณะของนะครับการหมุนวนของไซโคลนนะครับ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ปกคลุมบริเวณภาคกลางนะครับ ดูนะครับ การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ ก็ทำให้ฝนตก ต่อเนื่องมา 2-3 วันตามที่เราติดตามมานะครับ ส่วนบริเวณกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ ก็ใกล้ๆเคียงกับเมื่อวานนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ มีฝนปกคลุมนะครับ ช่วง 13 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกามีฝนปกคลุมนะครับ เกิดหลายรอบนะครับ ก็ครอบคลุมแทบจะทุกพื้นที่นะครับ พอมาถึงช่วงเย็นนะครับ 17-18 นาฬิกานะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับ เคลื่อนตัวมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ เคลื่อนเข้ามานะครับ ดูนะครับ ช่วง บ่ายโมงนะครับ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกาก็ปกคลุมอยู่นะครับ ด้านตะวันออกนะกรุงเทพด้านตะวันออกนะครับ รวมถึงสมุทรปราการนะครับ พอช่วง 15 <coughs> นาฬิกา 16 นาฬิกาก็ เข้าปกคลุมนะครับ หลายพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีช่วงเว้นว่างนิดนึงนะครับ ช่วง 17 นาฬิกานะครับ พอถึง 18 นาฬิกา 19 นาฬิกาก็มีกลุ่มฝนกลุ่มใหม่นะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากนครปฐม มานะครับ ดูนะครับกลุ่มนี้นะครับ ก็จะแผ่เข้าปกคลุมนะครับ กรุงเทพมหานครในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับ ว่าจะมี ฝนต่อเนื่องหนักแค่ไหนนะครับ แล้วกลุ่มนี้นะครับ กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ 18 นาฬิกานะครับ เคลื่อนเข้ามาก็ติดตามนะครับ ว่าจะปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ต่อเนื่องขนาดไหนนะครับ ดูนะครับการหมุนวนนะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ปกคลุมหลายพื้นที่นะครับ ช่วงเช้าก็จะมีอุดรขอนแก่นนะครับ ช่วงบ่ายก็มีอุบลราชธานีนะครับ ภาคเฉียงเหนือตอนกลางนะครับ อุบลราชธานียโสธรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามนะครับขอนแก่นนะครับ ก็ปกคลุมตลอดทั้งวันนะครับ ดูการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ ก็ดูฝนนะครับ พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นประเทศจีนแผ่นใหญ่นะครับ ก็ดูนะครับประเทศไทยเรานะครับ ก็ยังได้รับอิทธิพลนะครับ เมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ ประเทศไทยเราก็จะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ แต่เราจะดูลมนะครับ ลมก็จะเริ่มเป็นตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นไปนะครับ ไม่มีลมตะวันออกพัดเข้ามาเป็นไซโคลน หรือเป็นร่องมรสุมแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ดูนะครับ ถึงวันพุธ ที่ 10 นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ลมนะครับ ดูลมชั้นบนนะครับ ลมชั้นบน เราก็จะเห็นว่านะครับ นี่นะครับบริเวณภาคกลางนะครับภาคตะวันออกเฉียงภาคกลาง มีลมเห็นไหมครับมีลมพัดเข้ามาตะวันออกตะวันตกนะครับเป็นลักษณะไซโคลนนี้ปกคลุมอยู่บริเวณภาคกลางนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ ลมสองแนวนะครับพัดเข้ามา ติดตามนะครับเมื่อพายุนะครับเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ เมื่อพายุนะครับเคลื่อนตัวขึ้นไปแล้วนะครับ ลมก็จะเคลื่อนไปทางไหนนะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับพายุเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นไปนะครับ ลมนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดแรงขึ้นไป พายุไปสลายตัวแถวๆจีนนะครับด้านใต้ของจีน ก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านประเทศไทยเรา พัดแรงขึ้นนะครับ ก็ติดตามดูนะครับดูนะครับลมก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศนะครับเนี่ยดูนะครับ ลมนะครับ ลมมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยเรานะครับ แต่ก็ยังคงมีทำให้มีฝนตกต่อเนื่องนะครับเมื่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ผ่าน ก็จะ มีฝนบ่ายค่ำนะครับดูร่องมรสุมนะครับแนวแถบสีฟ้า พัดผ่านบ้านเรานะครับ ลมที่ระดับ700เห็นชัดเจนนะครับบริเวณประเทศภาคกลางก็จะเป็นเหมือนไซโคลนิกนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ700ก็ติดตามพายุนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับพายุก็สลายตอนใต้ของจีนนะครับ ประเทศไทยก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ จากภาพถ่ายจากเรดาร์นะครับเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับการหมุนวนนะครับช่วงวันนี้นะครับเห็นไหมครับการหมุนวนแบบนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นลมตะวันออก ภาคกลางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นการหมุนวน เป็นไซโคลนิกชัดเจนนะครับ ส่วนจากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเราก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนที่เกิดตามแนวของร่องมรสุมนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็สู่ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ก็ดูนะครับกลุ่มฝนพัฒนานะครับฝนส่วนใหญ่ก็ตกบ่ายค่ำนะครับแต่เนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลมตะวันออกพัดเข้ามานะครับก็ทำให้มีฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แท็กของพายุนะครับพายุก็จะขึ้นประเทศจีนนะครับ พรุ่งนี้พายุก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนนะครับก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ สำหรับนะครับเรดาร์ตรวจอากาศเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ บริเวณนะครับจากสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับ สถานีนะครับเรดาร์หนองจอกเราก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝน ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ จากนครปฐมเข้ามานะครับ ที่จะเข้ามาดูนะครับเป็นสีม่วงเลยนะครับ เป็นสีม่วงๆสีชมพูสีม่วงนั่นบ่งบอกถึงนะครับ พายุ ฝนตกหนักและพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงนะครับโอกาสที่จะมีลูกเห็บได้ด้วยนะครับสีม่วงๆเลยนะครับดูนะครับ สังเกตนะครับก่อนที่เคลื่อนตัวออกมาจาก ตอนที่เขาเคลื่อนตัวออกมาจากเนี่ยนะครับ เคลื่อนตัวออกมาจากนครปฐมนะครับ ที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เข้าสู่นนทบุรีกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ และใกล้เคียงค่ำคืนนี้ก็ติดตามสภาพอากาศดูฝนนะครับ ฝนตกหนักนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพครับ หากคลิปที่ผมทำมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ